ลองใช้ดริปเปอร์ OREA ให้ดู
จากคนที่แทบจะไม่เคยใช้เลยนะคะ
ด้วยความที่ไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะชงตาม brew guide ตัวนี้เลย ใช้กาแฟ 12 กรัม กาแฟวันนี้เป็นเคนยานะคะ จาก Santo Coffee House กาแฟของ Santo Coffee House ก็มีขายแล้วที่ cafnco นะคะ coffeemarket ตัวนี้คือเคนยาบาริชู กาตอมโบยา AB sharp 148
บาริชูคอนยูไนเอรีซึ่งเป็นชื่อเทที่มีชื่อเสียงในด้านกาแฟถ้าลอง
เนริโอเค thank you.
ใช่ครับ You're very welcome. If you have any more questions.
บาริชูคอนยูเนริเป็นสายพันธุ์ SL 28 SL 34 รุยรู 11 แล้วก็บาเจียนนะคะ ชงกัน เดี๋ยวนี้เจอ brew guide ที่ให้ใช้กาแฟน้อยๆ เยอะจัง แต่กินพอเหรอ อุณหภูมิน้ำ 94 องศา เขาให้สติกเกอร์มาด้วยนะคะ กาแฟ 12 กรัม 12 เป๊ะ กล้องมุมบนมืดมากนะคะ ขออนุญาต อย่างสว่าง เทน้ำไปที่ 40 กรัม ช้าๆ ชึบ แล้วรอสัก 40 วินาทีนะคะ แล้วก็เทน้ำต่อไปที่ 90 กรัม ถ้าเทียบกับดริปเปอร์ตัวอื่นๆที่ใช้นะคะ ก็เห็นเลยว่าน้ำไหลค่อนข้างเร็วนะคะ ที่ 1 นาที 20 วิเทไปที่ 150 กรัมนะคะ เพราะว่าทรงมันเป็นดริปเปอร์ก้นตัดนะคะ แล้วก็เป็นก้นแบบเปิดด้วย คือง่ายๆ คือรูใหญ่กว่าดริปเปอร์อื่น ที่ 1 นาที 50 วินะคะ เทไปที่ 200 กรัม จบที่ประมาณ 2 นาที 20 วินะ ชิมไปเมื่อวันก่อนแล้วรอบนึงนะคะ อร่อยเลย พอไฟไปติดข้างบนเพิ่มเพื่อส่องกาแฟนะคะ ตอนนี้ก็ส่องหน้าคนชงไปด้วย ก่อนหน้านี้คิดว่ามันใช้งานยากนะคะ มันจริงๆบางคนก็จะใช้กระดาษที่เป็นกระดาษอันใหญ่ๆแบนๆที่ต้องใช้วิธีการพับแล้วก็กดลงไปนะคะ กระดาษมันก็จะแนบไปที่ตัวดริปเปอร์เลย แต่การเองยังไม่เคยลองใช้นะคะ แบบกระดาษทรายยักษ์ ใช้แบบนั้นมันดีกว่าแบบเวฟยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ เผื่อว่าจะไปลองหามาใช้บ้าง Taste Note กล่าวไว้ว่า Juicy Red Grape นะคะ เป็นองุ่นแดง แล้วก็ Black Currant Plum Sweet and Juicy ก็เห็นด้วยนะคะ มีความ juicy ค่อนข้างสูง